แนว ตาแนวตาแนว สวัสดีครับคุณแม่ เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ พรุ่งนี้เขาให้ไปเจอที่งานหรือเปล่านะ งาน How Award เนี่ย เขาให้ไปเจอไหม พรุ่งนี้ ใจหนึ่งก็อยากใส่เดรสใจหนึ่งก็อยากใส่สูท แต่ว่า เรางานอื่นก็ได้ ใครก็ได้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย <coughs> หรือว่าให้หนูร้องเพลงให้ทุกคนฟังไหมหนูจะได้ไม่ง่วงหรอปะ It's an effect of the medicine I took because of I went to my mental health therapist and he suggests me to take the medicine at 8 so that the hours of what do you call the hours of the medicine in your body inside our immune system, when you wake up you won't be feel like tired or no, what do you call, no effect from the medicine. ก็คือคุณหมอให้มากินยาตอน2 ทุ่มใช่ไหมแล้ว2 ทุ่มคือแบบมันไม่ได้อะคุณพี่แต่ที่เขาให้กิน2 ทุ่มเพราะว่า มันจะควบคุมเวลาหมายถึงว่าเวลานอนแล้วก็เวลาตื่น มันจะพอดีกันกับที่ร่างกายของเราอ่ะจะไม่ง่วง และจะเฟรชต้องลองถามพี่ปอในวันที่กินยาตอน แรกหนูจะกินยาตอน4 ทุ่มใช่ไหม ถามพี่ปอได้เลยว่าตอนกินยา4 ทุ่มแล้วรถมารับตอนประมาณตี 3กว่า คือหนูเป็นแบบ เหมือนทิ้งตัวเลยอะคือแบกเลยฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปไหนแต่ว่าช่วยแบกฉันหน่อยแค่ฉันลากสังขารลงมาได้ฉันก็เก่งละ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะคุณแม่หนูอายุ 26 ย่าง 27 มีความรับผิดชอบมากพอต่อสังคมและตัวเองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะจ๊ะ แต่ก็เข้าใจในความเป็นห่วงของทุกคนว่าบางทีมันก็อันตรายเช่นการขับรถ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ หนูขับรถแบบมีสติแน่นอนนะคะ ใครปาดหนูยังพอมีแรงที่จะว่าได้อยู่นะคะ <laughs> ก็อย่าปาดกันสิคุณพี่ มันไม่ควรปาดกันอะ เก็ตใช่ปะ อันนี้คืออะไรอะ คือไม่ต้องยูเทิร์นแล้วเหรอ แล้วทำไมเมื่อก่อนตอนฉันมามันมีโคนยูเทิร์นแบบให้ยูเทิร์นวะ ให้ไปจ้า โอเค ใส่สูทแบบเซ็กซี่เหรอ อุ้ยทันไหมอะ เช่าชุดไปแล้วอะ ช่วงนี้ธีมอะไร ช่วงนี้งานอีเวนต์ก็ต้องเป็นธีมขาวดำก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง เขาเรียกว่า เออหนูพูดไม่ถูก ไม่อยากพูดเดี๋ยวดราม่าอะไรอีก ก็เป็นการไว้ทุกข์นะคะ เราไม่ได้ขับเองใช่ไหม ขับเองครับ ดูแลตัวเองครับ ให้น้องนวยไปดูหลังบ้านแทน เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตข้างหน้าเราอะ หมายถึงชีวิตเบื้องหน้าเราเนี่ย เราจัดการได้แล้ว เรามีทีมอะ มีทั้ง AR มีทีมแต่งหน้า เราดีลเอง ทุกอย่างเราดีลเองได้หมดแล้ว แล้วก็ให้น้องไปช่วยดูหลังบ้านว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่บางทีเราอาจจะพลาด เช่น ไม่จ่ายค่าไฟ เอกสารจากบัญชีอะไรอย่างเงี้ย คือน้องก็จะไปดูทางฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่ ช่วงนี้ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นน้องออกงานด้วยนะคะ ไม่ต้องไปตีโพยตีพายว่าแบบมีปัญหากันอะไรอย่างงี้นะ ไม่ต้องมาสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวคนอื่นนะคะ ร้องเพลงเหรอ เพลงอะไรดีอ่ะ สปอยทรงผมเหรอคะ น่าจะเป็น เดี๋ยวขอดูชุดก่อน ดูชุดแป๊บนึงนะ ส่งไปให้น้องก่อน พรุ่งนี้อาจจะรวบค่ะ เพราะว่าเราปล่อยกันมาหลายงานและ พรุ่งนี้ขอไป feel เบา glam แพงก็แล้วกัน เพราะว่าไม่อยากไปแฟนซีเยอะ เป็นงานรับรางวัลที่อาจจะทางการนิดหน่อยนิดนึงนะคะ ก็ให้เกียรติงาน แล้วก็เขาขอสุภาพ ซึ่งจริงๆมันมีชุดหนึ่งสวยมาก แต่แบบมันซีทรูตรงเอวกับช่วงสะโพกลงมาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอาจจะยังไม่เหมาะ อาจจะเป็นงานอื่นนะคะ ก็เลยเลือกชุดที่ เห็น หุ่นชัดแล้วก็ มีความแกลม ก็ไม่ต้องกลัวผิดหวังค่ะลุคออกงานดิฉันคิดมาหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ส่วนใส่สูทเนี่ยเดี๋ยวจะต้องหางานที่มันเข้ากันก่อนถึงจะใส่สูทให้ได้ เฮ้ยถ้าเราใส่สูทเราจะโดนไอ้นี่ไหมอะเราก็ไม่อยากโดนนะเว้ยแก ไม่กล้าล้วงกระเป๋าไม่กล้าไดตรงเลยอะ จริงๆการแต่งกายการแต่งตัวเนี่ยมันคือสิทธิแล้วก็เสรีของ แต่ละคนนะว่าเขาแฮปปี้กับการแต่งตัวแบบไหนเขามั่นใจกับการแต่งตัวแบบไหนไม่ได้มีการบอกว่าคุณเป็นเพศนี้คุณห้ามใส่อันนี้ไม่นะ feel free ในการแต่งตัวแฟชั่นก็คือแฟชั่นมันคือแบบอิสระทางการแต่งตัวแต่แค่ให้ถูกกาลเทศะแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แค่นั้นเลยนะคะ อ๋อแล้วยาหมอเนี่ยจะทำให้ฉันพูดไปเรื่อยแบบไปเรื่อยมากแบบมาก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 เหมือนจะพยายามให้ระบายสิ่งที่อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย ชาวเน็ตให้ไปหาหมอฉันก็ไปฉันก็ทำตามก็ดีขึ้นกับตัวฉันซึ่งใครที่เป็นอยู่ก็ไม่ต้องกลัวคุณหมอนะคะ จิตบำบัด ถือว่าดีซะด้วยซ้ำนะคะเป็นคนใจเย็นขึ้น แล้วก็เป็นคนไม่คิดเยอะ เป็นคนแฮปปี้กับการตื่นมาทำงานเป็นคน ไม่ต้องคิดอะไรมากมายไม่ต้องคิด1 2 3 4แต่ก็ยังคงเป็นคนระวังตัวอยู่ ก็ยังมีความระแวงเล็กน้อย ส่วนยาแพนิคก็กินเฉพาะเวลาเป็น แม่ภูมิใจได้เลยลูกสาวกำลังจะ เป็นนักเขาเรียกว่าอะไร นักธรรมะ <laughs> ไม่หรอกนะเล่น หนูไม่สนใจคำหมายถึงว่าหนูไม่ได้ไม่สนใจคำพูดคนอื่นนะหนูสนใจทุกคำพูดที่พูดถึงหนูแต่ว่าหนูไม่ได้เก็บมาคิดว่าคำพูดนี้จะมีผลอะไรกับหนูไหมถ้าเอามาคิดแล้วไตร่ตรองแล้วไม่ได้มีผลอะไรกับหนูเนี่ยหนูก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่า สิ่งที่ควรเคารพมากที่สุดอะคือตัวเองแล้วก็ความคิดของตัวเองถ้าเรารู้สึกว่ามันดีมันโอเค ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ขอให้เขาเคารพความคิดเราเช่นเดียวกันประมาณนั้น เราเป็นคนมีชื่อเสียงอะเนาะ mindset ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนว่าเราเป็นคนมีชื่อเสียง แต่การมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าจะต้องทำตามทุกอย่างที่หลายๆคนอยากให้เป็นหรือ ทำในสิ่งที่หลายๆคน อยากให้ทำ ทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ทำในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สร้างความ เขาเรียกว่าความแตกแยกความร้าวฉานให้ใคร อันนี้ก็คือพอแบบ พอแล้วเป้าหมายในวงการก็คือแบบว่าตั้งใจทำงานให้เต็มที่ passion การแสดงร้องเพลงอาจจะมาละมันมาละ passion พวกนี้แต่แค่รอโอกาสต่างๆค่ะ ทำตัวเองให้ดีอ่ะเดี๋ยวอะไรดีๆก็เข้ามาเอง Hi from London, can you come back to UK? I have been talking to my dad about going on a trip about 2 years or 3 years in the future, but we still thinking of where we would like to go. He would like to take me to Austria because he went there before and there's snow. It's my, what do you call it, a bucket list that I have to see a real snow because I went to London like 2 years ago on Christmas and New Year and there's no snow, but there's snow when I come back, so <laughs> my dad's gonna take me to Austria to, how to say, dig me in the <laughs> snow, but maybe 2-3 years. Facebook เข้าได้ยังหรอ เออยัง ยังเลย ซิมแต่ว่าเจอซิมเก่าแล้วนะ แต่ว่าขอวันว่างได้ไหมวันแบบวันที่หยุดได้ไหม มีคนบอกว่าอะไรนะ <coughs> เตรียมงานวันเกิดหรือยัง จริงๆก็เขาทางทีมเขาจะเตรียมให้แล้วนะคะแล้วก็จะมีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็มี เหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นกึ่งๆแบบแฟนมีตงานวันเกิดอบอุ่นนี่แหละเพราะว่าเราจำกัดคนอยู่แล้วนะคะไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ ไม่ได้น้อยจนแบบ แง่มีแค่นี้หรอมาหาฉันแค่นี้หรอก็ไม่ใช่นะคะจะมามากมาน้อยก็มาเถอะแต่ว่าทุกคนได้ความสุขกลับไปแน่นอนนะคะวันนั้นหนูจะนอนให้เต็มอิ่มแล้วก็จะ boost energy ให้แบบ เต็มที่ไปเลย Come to Korea this year, there's snow. Really?
มีแพลนจะสตรีมเกมไหม หนูว่ากว่าทุกอย่างจะลงตัวที่บ้านก็น่าจะแบบเกือบปีอะ แค่เสื้อผ้าก็ดูทรงหลายเดือนละ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่รีบใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบ ถ้าไม่ได้สตรีมก็อาจจะเป็นการแวะเวียนไปบ้านไฮดี้ไปที่ที่เขาพร้อมสตรีมอะไรเงี้ย ขอเป็นหนึ่งในงานคืออะไรอะ หนึ่งในงานไหนอะ How is she reading comments while driving? Oh, I hope someone's driving her home, just taking her meds. It's quite trafficking in Bangkok at this time because there's flooded in most of the places and no one's driving for me. And every time I read the comments, it's when I have a chance to stop and read the comments. I'm not gonna drive and read at the same time because I know that it's not a good thing to do. Facebook ติดอย่างเดียวคอมเมนต์ไม่ได้ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวมีวันว่างเราจะแก้ไขทั้ง Facebook แล้วก็โหเบอร์ได้สิได้สิเดี๋ยวทำให้นะ เดี๋ยวจะเปิดคอมเมนต์ให้นะ My Thai lesson aren't paying off. I seriously don't understand anything. No need to go learn Thai. I can speak English most of the time. I just need a question for me to answer because you know what? You guys are the reason that I can practice my English as well. I've been talking to my dad and he was like, your English is getting worse because I haven't used it that much and not often. But when I have a chance to talk to my fans, I just like switch my brain into English and it just flow, just go fluent. So no need to learn Thai na. Please, please, please talk to me in English. Please help me to improve my English. Okay, everyone. Bye. Welcome home.
Oh shit. Okay, guys, I just arrived and I'm gonna go to wash my face. No, clean my face. Big shower today if I can, because tomorrow it's kind of a big event. ใช่ค่ะขับไวมากไม่ต้องห่วง อ่านคอมเมนต์ไปด้วยละกันอ๋อวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับยอดนะคะ Thank you so much for coming to my live streaming and send me a lot of encouragement. You know what? In every project that I go or every brand that I like, they are all happy, and I'm very happy that they say that my fans are very cute, very nice, and very supportive. I just feel like my I don't know, you guys are one of my family, so I feel happy when people say like something like this to my fans. เวลาไปงานไหนก็แล้วแต่ลูกค้าก็จะชมว่าแบบแฟนคลับ support ดีมากแฟนคลับน่ารักมากเป็นระเบียบมากแฟนคลับแบบคือน่ารักอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออภูมิใจอะไม่รู้ว่าเรา treat แฟนคลับยังไงให้เขาไม่กระโตกกระตากให้เขาอยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ยแม้ว่าจะติดแซวหนูไปบ้างแต่ก็เข้าใจได้นะคะ เข้าใจได้ แต่ก็ดีใจแล้วก็ใจฟูทุกครั้งที่แบบลูกค้าเห็นความน่ารักของแฟนคลับเราไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวอะไรเงี้ยถึงบอกว่ามันต้องไปด้วยกัน ถ้าใครที่ยังไม่เหนื่อยกับหนูก็รอเวลาที่จะได้ภูมิใจในตัวหนูมากกว่านี้นะพูดแค่นี้แหละ ไปแล้วไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายนะคะ Good night นะคะ Good night นะ everyone. See you tomorrow นะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ใครไปที่งานก็เรียกได้นะใช่อยากให้ใครแซงเหรอ ชุดเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอดูหน่อย อยากให้ใส่สูทไปเหรอ แต่พรุ่งนี้อยากให้เป็นพี่คนสวยขาหรือว่าอยากให้เป็นแบบเท่ล่ะ เป็นคนสวยขาดีกว่าเนาะ ซ้อมขอเรียกดูแลตัวเองกันด้วยเด้อทุกคน ไม่ว่าจะแวะเวียนไปบ้านไหนก็แล้วแต่อย่าลืมบ้านสไมลี่นะ ไปแล้ว Love you love you love you everyone มี request ด้วย <laughs> ไปรอบหน้านะ ไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะมาสเปซแล้วก็ไลฟ์ให้ได้มากกว่านี้นะทุกคนไปแล้ว bye Have a good night.